คุณไมพร้อมไหมครับคุณไมอยากกลับปเครื่องเนื้ออ่ะอ๋อคุณไม่ถึงยูคุณโบพร้อมไหมครับคุณโบพร้อมครับนี่เราเป็นไม้โบเราเป็นแฟนครับไปเห็นเขามาดูพอมไหมนี่พี่ไมข้ามรอกฎกติกาก็คือกินใครกินหมดก่อนชนะกินคู่ไหนหมดก่อนชนะห้ามใช้มือห้ามใช้มือห้ามใช้หู ใช้ปากอย่างเดียวนะฮะเอามือควายหลังนะมือควายหลังมือควายหลังมือควายหลังเอามือออกควายหลังไว้พร้อมนะครับนับหนึ่งถึงสามร้อยนะฮะหนึ่งถึงสามพอพร้อมเดือ

จะได้กินนานๆค่ะความตั้งใจของเราเลยคือจะได้กินนานๆที่ชอบให้กินใกล้ๆแต่นานๆไปไปก่อนั้ยพี่เจ๊ฟังแล้วสะเทือนใจพร้อมไหเดี๋ยวเดี๋ยวรอเราแป๊บฝั่งน้นฝังกินกันหมดละผิวผิวใช่ไ้ยคะรอแป๊บหนึ่งนะผิวผิวรนไป๊บค่ะจะได้กิน กรณ์นะอุปกรณ์อุปกรณ์กำลังผูกกันอยู่เนี่ยนะครับกำลังผูกผูกเจ้าว่ากางต่อสายสีอยู่นะเนี่ยกินหมดแล้วเนี่ยเย็นเย็นก่อนขอโทษนะครับเป็นอุปกรณ์เกมหรือวัตถุมงคลนะมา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 พร้อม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 จากห่างๆแล้วค่อยๆเข้าไปใกล้ไม่ให้ขาดห้ามใช้มือพร้อมไหมครับพร้อมไหมครับหนึ่งสอง